สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมพี่น้องนะครับ เอฟ ซี นะครับผมร้านเบนซ์ออดิโอทุกๆท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมกะสิมารีวิวนะครับผมสินค้านะครับเครื่องเสียงมือสองนะครับผมนะครับมื้อนี้กะว่างๆนะครับกะมีสินค้าเข้ามาใหม่นะครับผมก็เลยสิมาอัปเดตนะครับผมให้พี่ให้น้องนะครับได้รับชมนะครับผมนะครับสำหรับอ่าท่านใดที่ยังรอนะครับหรือว่ายังหานะครับอ่าอุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับผมเป็นสินค้ามือสองนะครับเนาะมื้อนี้ก็สิมีนะครับอ่าเป็นพวกอ่ามิกเซอร์นะครับผมมิกเซอร์เข้ามาอยู่สามตัวนะครับผมเป็นมิกเซอร์ดิจิตอลหนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็มิกเซอร์อนาล็อกอ่าอยู่สองตัวนะครับผมหรือว่าจะเป็นนะครับดอกลำโพงนะครับผมสิบแปดนิ้วนะครับผม Challenger นะครับผมรุ่นหนึ่งพันสองร้อยวัตต์นะครับ ก็มีเข้ามาอยู่ อ่า สิบหกดอกนะครับแต่ว่าขายไปแล้วก็ตอนนี้ก็เหลืออยู่สิบเอ็ดดอกครับผม เหลืออยู่สิบเอ็ดดอกนะครับเนาะ ก็รายการแรกนะครับพี่น้องเดี๋ยวก็สิรีวิวนะครับมิกเซอร์ตัวนี้ให้เบิ่งซะก่อนนะครับตัวนี้เป็นมิกเซอร์ดิจิตอลนะครับผม ตัวนี้เป็นมิกเซอร์ดิจิตอลนะครับนี่ นะครับเป็นยี่ห้อท็อปโปนะครับผมค่ะ เป็นยี่ห้อท็อปโปอ่ารุ่นที่สองสองศูนย์แปดนะครับผมตัวนี้เป็นมิกดิจิตอลนะครับเนาะอันนี้ก็สิเป็น fader สไลด์นะครับควบคุมการทำงานต่างๆนะครับผม ตัวนี้ฟังก์ชันนะครับ ก็ ใส่ดีนะครับผมใส่ดีเสียงดีนะครับโอเคนะครับผมซื้อไม่กะ หลายหมื่นนะครับหลายหมื่นนะครับผมนี่ครับ ด้านหลังนะครับผมก็สิเป็นคล้ายๆกับมิกอนาล็อกเขานี่แหละครับพี่น้องนี่ครับ คล้ายๆกับมิกอนาล็อกสิมีทั้งเบิดนะครับสัญญาณเขาได้นี่ใส่ไมค์ได้อยู่ทั้งเบิดสิบหกตัวนะครับผม ใส่ไมค์ได้หนึ่งถึงสิบหกตัวเลยนะครับแล้วก็ สิมีอ่าช่องสเตอร์ให้อีกสองช่องนะครับผมจะเป็นยี่สิบสองนะครับทั้งเบิดนะครับสิบหก เออประมาณสเตอร์นี่สี่ช่องนะครับผมสเตอร์สี่ช่อง อ่า mono หกเออ mono สิบหกสเตอร์สี่นะครับทั้งทั้งเบิดเป็นยี่สิบสองครับนี่ ทั้งเบิดเป็นยี่สิบช่องนะครับสำหรับอ่า input นะครับผมแล้วก็ output ส่วน output นี่จะมีอยู่ประมาณ แปดออกนะครับ แปดออกนะครับผมมีแปดออกนะครับแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆผมก็บ่ได้คายศึกษาเนาะ นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับเอาไว้ใส่งานต่อนะครับผมได้มาพร้อม rack นะครับผมนี่ครับ เป็น rack ของคอมแพคอย่างดีนะครับแบบสภาพสวยๆมาพร้อมฝานะครับผมนี่ อ่าตัวนี้นะครับค่าตัวผมขายอยู่นะครับ ตัวละหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทนะครับผมพร้อม rack นะครับหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทพร้อมกล้อง rack เลยนะครับสภาพนี่ครับสวยๆนะครับสำหรับอ่ามีท็อปโปรุ่นที่สองสองศูนย์แปดนะครับหนึ่งตัวนะครับหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาท แล้วก็ตัวมานะครับตัวต่อมา ตัวนี้ ตัวนี้เป็นของยามาฮ่าครับผมเป็นมิกเซอร์ของยามาฮ่า ตัวนี้จะเป็นสิบสองไมค์ครับพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ๋อสิบไมค์ครับ สิบไมค์แล้วก็สี่สเตอร์นะครับผมเป็นสิบหกช่องนะครับตัวนี้ เป็นยามาฮ่านะครับผมรุ่น เอ็ม จี หนึ่งหกหก ซี เอ็กซ์ ยู เอส บี นะครับผมตัวนี้นะครับเอฟเฟกต์แท้นะครับพี่น้องนะครับ เอฟเฟกต์แท้นะครับผมเอฟเฟกต์เสียงดีนะครับส่วนการทำงานนะครับ ผมเช็คเบิดแล้วนะครับใช้งานปกติทุกช่องนะครับผมบ่มีบ่มีขอแขกนะครับตัวนี้บ่มีขอแขกนะครับสัญญาณ อ่าสไลด์ดีนะครับนี่ครับ สไลด์ดี ยังเหนืดๆอยู่ครับนี่ สิบหกช่องนะครับ สภาพสวยๆครับผม สภาพสวยๆ นะครับนี่ครับ รอบหัวนะครับด้านหัว ครับ ตัวนี้นะครับผมขายอยู่นะครับคาโตจะเฝ้าจะเฝ้าจะเฝ้า ตัวนี้ขายอยู่นะครับคาโตห้าพันห้าร้อยบาทนะครับผมห้าพันห้าร้อยบาทนะครับสำหรับมิกยามาฮ่านะครับตัวนี้นะครับสำหรับผู้ใดสนใจนะครับก็โทรเข้ามานะครับติดต่อสอบถามกับผมได้นะครับร้านเบนซ์ออดิโออำเภอสุวรรณภูมินะครับจังหวัดร้อยเอ็ดติดต่อสอบถาม อ่าเบอร์โทรนะครับศูนย์แปดสามนะครับสามสี่สามสองเจ็ดสามเจ็ดนะครับศูนย์แปดสาม สามสี่สาม สองเจ็ดสามเจ็ดหรือว่าโทรมาตามนี้ก็ได้นะครับนี่เป็นเบอร์โทรผู้ใดฟังบ่ทันนะครับเนาะ จดตามนี้เนาะครับศูนย์แปดสาม สามสี่สาม สองเจ็ดสามเจ็ดนะครับหรือว่าสะดวกแอดไลน์มาหาผมเบอร์นี้ก็ได้นะครับไลน์ผมจะเป็นเบอร์นี้นะครับให้พี่น้องแอดมานะครับผมอ่าขอเลขบัญชีหรือว่าส่งที่อยู่อหย่างนะครับอ่าขอเบิ่งสินค้าต่างๆนะครับแอดไลน์มาเบอร์นี้ก็ได้เลยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นมิกอันโตนะครับ อันโตรุ่นไล่หนึ่งหกศูนย์สี่นะครับ ตัวนี้ก็มีเอฟเฟกต์แท้คือกันนะครับเบิ่งขับใหม่ๆถุงยังบ่ทันแกะอยู่นี่นี่ หนึ่งหกศูนย์สี่มี อี คิว ในตัวพร้อมครับทั้งหมดตัวนี้ก็สิบสอง สิบ สิบสองช่องไม้กันแล้วครับแล้วก็ซี่สเตอร์นะครับผมนี่ครับผม สภาพสวยๆครับสภาพนี่บอกเลยครับสวยๆนี่ครับ ครับเบิ้งบ่มีตำหนิเลยครับนี่สวยๆนะครับซื้อไม้ตัวนี้ราคานะครับอยู่หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทนะครับแต่ว่าตัวนี้ตกมาเป็นมือสองนะครับสภาพสวยๆนะครับแบบนี้ ขายเพียงนะครับผมตัวละ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับผมราคานะครับเพียง แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดนะครับอยากจะสนใจสนใจเอาไปไว้ใส่งานต่อนะครับผมก็โทรเข้ามาติดต่อสอบถามกับผมได้โดยตรงนะครับผมกับร้านเบนซ์ออดิโอนะครับอำเภอสุวรรณภูมินะครับจังหวัดร้อยเอ็ดหรือว่าท่านใดนะครับและอยากจะมีอ่ามีสินค้าที่พวก เป็น power amp ดอกลำโพงนะครับหรือว่ามิกเซอร์หรือว่าอุปกรณ์เกี่ยวเกี่ยวกับเครื่องเสียงล่ะครับ บ่ได้ใส่ก็เอามา turn ผมได้นะครับเอามา turn ผมได้นะครับถ้าบ่อยากเสียเงินหลายนะครับเอามา turn ได้ แล้วก็ <coughs> ต่อมาครับก็สิเป็นดอกลำโพงนะครับ ตัวนี้เป็นลำโพงสิบแปดนิ้วนะครับรุ่น Challenger หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ พึ่งมานะครับนี่รุ่นหายากนะครับนี่ รุ่นหายากผู้ใดหาอยู่นะครับเฝ้าซื้อไว้นะครับเพราะว่า ของใหม่ตอนนี้มันบ่ผลิตแล้วนะครับแล้วก็ยังมีลูกค้า อ่าหลายเจ้าหลายท่านนะครับที่ยังใส่อยู่นะครับยังติดใจกับน้ำเสียงเพิ่นอยู่เพราะว่า อ่าบางคนลูกค้าบางคนเพิ่นก็ให้ผมสั่งของใหม่นะครับ ผมก็สั่งบ่ได้นะครับ เพราะว่าโรงงานมันบ่ผลิตแล้วนะครับ ตัวนี้ นะครับก็ต้องหาซื้อมือสองใส่กันเอานะครับ นะครับ Challenger นะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ ที่แปดโอห์มนะครับผม โครงรอนะครับผมโครงรอสภาพสวยๆนะครับ ทุกดอก ตอนนี้เหลืออยู่สิบเอ็ดดอกนะครับ ขายอยู่ดอกละ สามพัน บาทนะครับผมราคาหน้าร้านนะครับ รับเองนะครับ ดอกละ สามพัน บาทนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดอยู่ทางไกลนะครับ อยากให้ผมส่งนะครับก็ส่งได้นะครับส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับ ค่าส่งดอกละสองร้อยบาทนะครับ ค่าส่งนะครับ ดอกละสองร้อยบาททั่วประเทศนะครับ ราคานี่บ่ทันรวมค่าจะอ่าจะส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ถ้าเก็บเงินปลายทางนี่พร้อมค่าส่งนี่ฮอดหน้าบ้านแล้วจะอยู่ดอกละ สามพันสามร้อย บาทนะครับ ถ้าผู้ใดมาเอาเองหน้าร้าน สามพัน บาท ผู้ใดให้ส่งแบบโอนเงิน สามพันสองร้อย นะครับต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับ ผู้ใดให้ส่งแบบเก็บปลายทางกะ สามพันสามร้อย นะครับนี่ครับสภาพสวยๆนี่ครับเบิ่งเลย นี่ครับเหลี่ยมๆนะครับ ลูกค้าไปซื้อป้ายแดงมาทุกดอกครับ นี่ ครับสวยๆนะครับผม บ่ผิดหวังนะครับสำหรับดอกลำโพงล็อตนี้นะครับ ผู้ใดอยากได้ก็ให้ฝากติดต่อสอบถามกับผมมาได้นะครับ อ่าร้านเบนซ์ออดิโออำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็สิมีนะครับ สิมีลำโพงเข้ามาอยู่ อันนี้เป็นตู้แขวนนะครับไล่อาเล่นะครับ นี่ครับผมตู้แขวนไล่อาเล่ เป็นอ่าของโรงงานนะครับ พี ที เอส นะครับผม พี ที เอส Audio นะครับ บริษัทนี้น่าจะอยู่อุดรนะครับ แต่จำไม่ผิด นะครับ ตัวนี้ผมได้มาอยู่ทั้งเบิร์ดสิบสองใบนะครับอยู่นี่สี่ใบอยู่นี่สี่ใบแล้วก็อยู่ด้านในสี่ใบนะครับ ได้มาทั้งเบิร์ดสิบสองใบนะครับ ขายใบละหกพันหานะครับผมพี่น้อง ขายใบละหกพันหาหกพันหาได้ยังแน่ครับหกพันหาได้ครบทุกอย่างนะครับพร้อมใส่นะครับผม ภายในนี่เป็นดอกสิบสองนิ้วนะครับผมสเปคประมาณสามร้อย บี เอ็ม นะครับแล้วก็ ดอกเสียงแหลมนะครับ จะเป็นเจ็ดห้าศูนย์นะครับ มาพร้อมปากไล่อาลีนี่ครับ ปากไล่อาลีตัวใหญ่นะครับ ดอกลำโพงนะครับ เป็นโค้งล้อนะครับผม ไว้สามนิ้วนะครับ แล้วก็ network นะครับ แล้วก็แหลมครบชุดนะครับ พร้อมใส่งานนะครับ เสียงดีครับผม ส่วนด้านอุปกรณ์ที่ได้มาก็สิเป็นหูจับเหล็กนะครับ ไม้อัดแท้สีระเบิดสวยๆครับ สลักชุดแขนสามจุดแบบนี้นะครับผม นะครับแล้วก็ด้านหลังครับผมนี่ เป็น คือเป็นเซตของโรงงานเปิดแหละครับใบละหกพันหานะครับ ผู้ใดอยากฟังเสียงนะครับ มาฟังเยอะผมได้นะครับ มาฟังอยู่ร้านผมได้นะครับ ผมร้องแล้วนะครับหกพันหาบ่แพงเลยครับผมเสียงโคตรดีครับผมตัวนี้ ใบละหกพันหานะครับ ผู้ใดซื้อสี่ใบนะครับแถมชุดแขนให้ชุดหนึ่งนะครับผมเพราะว่าชุดแขนมันมีสองชุดนี่ชุดหนึ่ง นี่ครับ เสียงโคตรดีครับผู้ใดบ่เชื่อมาฟังได้ครับนี่ครับผมผมร้องแล้วครับ ใบละหกพันห้านะครับพร้อมใส่ นะครับผม ตัวนี้ถ้าเป็นตู้ไม้มือหนึ่งนะครับผมลูกค้าเพิ่นบอกว่าอยู่ใบละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับใบละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับผมนะครับตัวนี้ก็ลดราคาลงมาครึ่งหนึ่งเลยก็ถือว่าได้นะครับราคากับประมาณตกมาเกี่ยวครึ่งนะครับสเปคดอกนะครับทั้งเบอร์สิบสองดอกนี่เดิมทุกดอกครับผมผมแกะเช็คเบื้องแล้วนะครับเดิมทุกดอกนะครับ นี่ครับอีกสี่ใบ นะครับผู้ใดสนใจนะครับอยากหาตู้เสียงกลางแหลมเสียงดีๆตู้ดีๆ ไว้ใส่งานนะครับอ่าหน่อยๆเสียงดีๆแนะนำเลยครับผมบ่ผิดหวังแน่นอนครับ บ่ผิดหวังแน่นอนกับตู้ พี ที เอส นะครับผม Audio นะครับ นี่ครับใบละหกพันห้านะครับผม กะ มีสิบสองใบนะครับกับพวกนี้ก็ เป็นสินค้าที่ลูกค้าเพิ่นโอนเงินมาเนาะครับเนาะอันนี้ก็สิส่งให้เพิ่น อันนี้ของลูกค้าอยู่สระบุรีนะครับผมตู้เบสสองใบพร้อมดอกนะครับก็จะส่งให้นะครับทางร้านนะครับผมทางร้านผมส่งของซุมือนะครับส่งของซุมือบ่ต้องย่านว่าโอนเงินมาแล้วเพิ่นสิส่งของให้มื้อใดสิได้ของง่ายบ่บ่ต้องย่านนะครับเพราะว่า อ่าร้านเบนออดิโอนะครับ ก็ถ้าโอนมาเต็มจำนวนนะครับผมส่งของให้ซุมือนะครับผม นอกจากว่านะครับบางมือถ้าเป็นของหนักๆแบบนี้นะครับขนส่งเพิ่นสิบ่เข้ามาซุมือนะครับ ก็สิมี late นิดหน่อยนะครับมือสองมือเนี่ยก็ว่ากันไปนะครับ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็สิขอ ยุติไว้ซ้ำนี้ซะก่อนนะครับผมกับคลิปหน้านะครับจังพ้อกันใหม่นะครับผมสำหรับสินค้ามือสองนะครับร้านเบนออดิโออำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม สำหรับผู้ใดเบิ่งแล้วนะครับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ผมนำแน่นะครับเด้อสวัสดีครับ